สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเกิดขึ้นสมัยตอนที่ผมอยู่ม ห้า จากการไปร่วมงานศพของพ่อกับแม่เพื่อนที่ต่างจังหวัด ซึ่งในคืนวันนั้น ในตอนที่กลับมา ผมกับเพื่อนได้แวะนอนที่บ้านครูคนหนึ่ง โดยที่ไม่คิดเลยว่าในค่ำคืนวันนั้นจะเกิดเรื่องสยองขวัญขึ้นที่บ้านของครู ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นม ห้า ผมเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองต่างจังหวัด ซึ่งตอนที่ผมเรียนอยู่นั้น มีพ่อกับแม่ของเพื่อนคนหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนต่างห้องกัน ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้สนิทกัน แต่ก็พอรู้จักกันอยู่บ้าง โดยที่พ่อกับแม่ของเพื่อนคนนั้น ท่านเสียชีวิตไปพร้อมกันทั้งคู่ ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในตอนนั้น งานศพของท่านทั้งสองคน ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของเพื่อน ห่างจากจังหวัดที่พวกเราอยู่ไปประมาณสองร้อยกิโล หลังจากเกิดเรื่อง ทางโรงเรียนเลยเหมารถตู้ให้ แล้วให้เด็กแต่ละห้องลงชื่อ ส่งตัวแทนไปร่วมงานศพ โดยที่กำหนดให้ไปห้องละสองคน ซึ่งห้องของผมก็มีหัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้อง เป็นตัวแทนนั่งรถตู้ไปด้วยกัน แต่ในตอนนั้นก็มีครูอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าครูนุ่น เป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เป็นคนค่อนข้างหน้าตาดี จนแทบจะสวยที่สุดในโรงเรียน ซึ่งครูนุ่นนั้นเคยเป็นครูประจำชั้น แล้วก็รู้จักกับพ่อและแม่ของเพื่อนที่เสียไป ครูนุ่นก็เลยบอกกับพวกเราว่า เดี๋ยววิชาคอมช่วงเย็นวันศุกร์ ครูจะสั่งการบ้านเอาไว้ให้ แล้วให้ส่งให้ครูตรวจทางอีเมล เพราะครูอาจจะไม่ได้มาสอน เพราะจะต้องไปร่วมงานศพ จนถึงในเช้าวันศุกร์ ขณะที่ผมนั่งคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าไอบิว ไอบิวได้บอกกับผมว่า มันอยากจะขอครูนุ่นไปด้วย เพราะครูน่าจะขับรถไป อยากจะติดรถครูไปร่วมงานศพ เพราะเพื่อนคนนั้น ถึงแม้จะไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ตอนไปค่ายก็เคยอยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วพ่อกับแม่ของพวกเรา น่าจะเคยนั่งกินโต๊ะจีนโต๊ะเดียวกัน ตอนงานโรงเรียนเมื่อปีก่อน เฮ้ย เดี๋ยวลองไปขอครูนุ่นกันไหม ครูน่าจะไปคนเดียว อยากจะติดรถไปร่วมงานศพ สงสารไอ้น้อยมัน เสียพ่อกับแม่ไปพร้อมกันเลย เออ ไปดิ เดี๋ยวลองไปขอครูนุ่นดู แต่ข้าว่าครูน่าจะให้ไปอยู่แล้ว เมื่อไปขอครูนุ่นในตอนนั้น โดยความที่ครูเป็นคนใจดี แล้วก็สนิทกับเด็กๆ สนิทกับผมกับไอ้บิว ครูนุ่นเลยอนุญาตให้ไปได้ แต่ครูก็บอกว่าอาจจะต้องออกเร็วหน่อย จะต้องงดเรียนวิชาอะไร ก็ไปขอครูให้เรียบร้อย จนในบ่ายวันนั้น หลังจากที่เคลียร์อะไรต่างๆเสร็จ ผมกับไอ้บิว เลยนั่งรถไปกับครู เพื่อไปร่วมงานฌาปนกิจศพของพ่อกับแม่เพื่อนที่อีกจังหวัดหนึ่ง จนในเย็นวันนั้น หลังจากพิธีฌาปนกิจ ช่วยธุระต่างๆของเพื่อนเสร็จ ทุกอย่างก็เสร็จประมาณหกโมงเย็น เพื่อนที่มากับรถตู้ของโรงเรียน ต่างก็นั่งรถตู้กลับไป แต่ในตอนนั้น ผมกับไอ้บิวที่มากับครูนุ่น ซึ่งครูก็ชวนพวกเราว่า เดี๋ยวไปแวะหาข้าวกินกันก่อน ซึ่งครูก็ขับรถพาไปเลี้ยงข้าว โดยที่ขับเข้าไปในเมือง แล้วก็พาไปกินร้านอาหารชื่อดัง โอ้โห อร่อยมากเลยครับครู ครูรู้จักร้านนี้ได้ยังไง อ้าว นี่พวกเธอไม่รู้เหรอ ว่าครูเป็นคนที่นี่ บ้านครูอยู่ที่นี่ ครูโตมาที่จังหวัดนี้แหละ จนในค่ำวันนั้น พวกเราก็นั่งกินข้าวกันไปเรื่อยๆ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งหลังจากพูดคุยกันไป ครูนุ่นก็เลยชวนว่า ถ้าแบบนั้นคืนนี้ นอนค้างที่บ้านครูกันก่อนไหม พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์ มีตลาดหน้าอำเภอ เดี๋ยวครูพาเที่ยวหาของกิน ในวันนั้น ผมกับไอ้บิวไม่ติดอะไร ก็เลยตอบตกลง ซึ่งผมก็คิดว่าดี ครูจะได้ไม่ต้องขับรถตอนกลางคืน แล้วพรุ่งนี้ยังได้เที่ยวอีก ผมเลยนั่งรถไปที่บ้านของครู เมื่อไปถึงในคืนนั้น หลังจากที่ลงรถ ผมก็เห็นว่า บ้านของครูนุ่น เป็นบ้านที่สวยมาก แล้วก็น่าจะมีฐานะประมาณหนึ่ง ลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงไทยยกสูง หลังค่อนข้างใหญ่ มีพื้นที่รอบตัวบ้าน เป็นสวนปลูกต้นไม้เอาไว้มากมาย สวยจนแทบจะเหมือนบ้านในละคร ตอนนั้นเมื่อเดินเข้าไป ผมเห็นคนนั่งอยู่หน้าบ้านคนหนึ่ง ซึ่งครูนุ่นก็ยกมือไหว้ ผมกับไอ้บิวเลยยกมือไหว้ตาม ก่อนที่ครูนุ่นจะแนะนำว่า นี่คือป้าของครู แกพักอยู่บ้านข้างๆ คอยมาช่วยดูแลบ้าน เวลาที่ไม่มีคนอยู่ แต่ในวันนั้น หลังจากที่ยกมือสวัสดีป้าไป ผมก็เห็นว่า ป้ามองพวกเราด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนกับไม่สบอารมณ์ แต่ผมก็พยายามไม่คิดอะไร แล้วก็จะเดินขึ้นไปบนบ้านกับครู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ในขณะที่พวกเรากำลังจะเดินขึ้นไป ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ครูนุ่นก็หันมา แล้วก็บอกกับผมกับไอ้บิวว่า ให้นั่งรออยู่ข้างล่างก่อน เดี๋ยวครูขอจัดการอะไรก่อนแป๊บหนึ่ง ก่อนที่ผมจะเห็นว่า ครูรีบเดินกลับไปที่รถ เปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็หยิบผ้าขาวมาผืนหนึ่ง ก่อนจะรีบเดินขึ้นไปบนบ้านคนเดียว และหลังจากนั้นไม่นาน น่าจะไม่ถึงสามนาที ครูนุ่นก็โผล่หน้ามา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า ขึ้นมาบนบ้านของครูได้เลย หาที่นั่งเอาตามสบาย เพราะบ้านของครูไม่มีใครอยู่ ในตอนนั้น ผมก็แอบรู้สึกแปลกใจนิดๆว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีใครอยู่ แล้วพ่อกับแม่ครูไปไหนกันหมด แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ครูไม่นึกกลัวบ้างหรือ ที่ครูค่อนข้างหน้าตาดี อยู่บ้านคนเดียวแต่กล้าพาเด็กผู้ชายมาถึงสองคน วันนั้นผมก็พยายามไม่สนใจอะไร บอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก จนกระทั่งเมื่อขึ้นไปถึงบนบ้าน ผมก็เห็นว่ามันมีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือบนผนังบ้านของครู มีหิ้งพระห้อยอยู่ที่หนึ่ง แต่ทว่ากลับถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว แล้วเมื่อตั้งใจมอง ผมก็พบว่าผ้าผืนนั้นเป็นผ้าที่เพิ่งหยิบมาจากท้ายรถก่อนที่พวกเราจะเดินขึ้นมา หลังจากนั้นพวกเราก็มานั่งเล่นพูดคุยกันไป ซึ่งผมกับไอ้บิวก็เข้ากับครูได้ดี เพราะครูยังอายุไม่มาก เลยนั่งพูดคุยกันสนุก เฮฮาจนแทบจะเหมือนเพื่อนคุยกัน จนในคืนนั้น น่าจะถึงช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม ครูนุ่นก็บอกว่า เดี๋ยวเรารีบนอนกันดีกว่า พรุ่งนี้เช้าจะได้ออกไปหาของกิน แล้วก็ชี้ไปหลังบ้าน บอกว่าห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ไปอาบน้ำได้ตามสบาย แต่ครูก็บอกว่าอาจจะต้องทนหนาวหน่อย เพราะว่าบ้านของครูไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ตอนนั้นไอ้บิวก็ลุกไปอาบน้ำก่อน จนเวลาไม่นาน ไอ้บิวก็เดินกลับมา แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่เพิ่งซื้อมา หลังจากนั้นผมเลยเดินไปอาบบ้าง แต่เมื่อเดินไปถึงห้องน้ำผมก็พบว่าในห้องน้ำห้องนั้นที่ครูบอกว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ที่จริงมันมี แต่สายไฟถูกตัดออก ผมก็เลยเอาขัน ตักน้ำที่อยู่ในถังขึ้นมาอาบ ตอนนั้นหลังจากที่อาบไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนมาแอบมอง แต่เมื่อผมมองหา มันก็ไม่มีใคร และสิ่งที่ผมรู้สึกครับ ผมกลับรู้สึกว่า ผมรู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่าในห้องน้ำมีคนอื่นที่ไม่ใช่ผม อยู่อีกหนึ่งถึงสองคน เมื่อรู้สึกแบบนั้น ผมเลยรีบอาบ แล้วก็รีบกลับออกมา เมื่อผมออกมา เลยมาปูที่นอนที่ครูนุ่นเตรียมไว้ให้ โดยที่นอนอยู่ด้านนอก ตรงข้างโซฟาไม้กับไอบิว แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมล้มตัวนอนไป ก็ปรากฏว่าผมเห็นครูนุ่นโผล่หน้าออกมาจากห้อง แล้วก็ถามกับพวกเราว่า พวกเราร้อนหรือเปล่า จะเข้ามานอนในห้องแอร์กับครูไหม แต่ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกับไอ้บิว จะนอนอยู่ข้างนอกนี่แหละ คืนนั้นประมาณเที่ยงคืน พวกเราต่างแยกย้ายกันนอน โดยที่ผมนอนอยู่ข้างโซฟาไม้กับไอ้บิว จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ไอ้บิวมันก็หันมา แล้วก็พูดกับผมว่า เฮ้ย ข้าว่าข้าชอบครูนุ่นว่ะ ครูนุ่นน่ารักมากเลย แล้วถ้าครูโผล่หน้ามาชวนอีกที ข้าพูดจริงๆว่าข้าไม่สนแล้ว ข้าจะเข้าไปนอนในห้องกับครู ไอ้เวร เอ็งจะบ้าหรือไง นั่นครูนะเว้ย อย่าให้มันถึงขนาดนั้นเลย หลังจากที่ผมพูดแบบนั้น พวกเราก็หันหลังแยกย้ายกันนอน แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็พบว่า อยู่ๆผมก็เห็นประตูห้องเปิด แล้วก็เห็นครูนุ่น ค่อยๆโผล่หน้าออกมา แล้วก็กวักมือเรียกพวกเรา ก่อนที่จะค่อยๆหันหลังกลับเข้าไป เอาไง เอ็งไม่เข้าไปใช่ไหม งั้นเดี๋ยวข้าเข้าไปนอนกับครูนะเว้ย ข้าชอบครูจริงๆว่ะ ไม่อยากมานึกย้อนเสียดายทีหลัง ถึงตอนนั้นเพียงเท่านั้นแหละครับ เมื่อครูนุ่น โผล่หน้าออกมากวักมือเรียก ไอ้บิวมันก็หันมา แล้วก็บอกกับผมว่า มันจะเข้าไปนอนกับครู เฮ้ย นั่นครูนะเว้ย เอ็งจะทำอะไร แล้วจะมองหน้ากันติดได้ยังไง เขาออกมาเข้าห้องน้ำ แล้วแกล้งชวนเล่นๆหรือเปล่า เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราว โดนครูไล่ออกมาหรอก เมื่อผมพูดแบบนั้น ไอ้บิวก็บอกครับ ว่ามันยังยืนยันคำเดิม ว่ามันชอบครูนุ่นจริงๆ ก่อนที่มันจะบอกว่า มันอาจจะเข้าไปนอนเฉยๆก็ได้ แล้วถ้าครูไม่คิดอะไร จะออกมากวักมือเรียกมันเข้าไปทำไม ถึงตอนนั้น จะห้ามไอ้บิวก็คงไม่ได้แล้ว ได้แต่ปล่อยให้มันเดินเข้าไป ซึ่งไอ้บิวก็เอาหมอนเอาผ้าห่ม เดินเข้าไปในห้องของครู แล้วก็ปรากฏว่า ไอ้บิวเข้าไปนอนในห้องนั้นจริงๆโดยที่ไม่ถูกไล่ออกมา และหลังจากนั้น หลังจากที่นอนอยู่ข้างนอกคนเดียว ผมเริ่มรู้สึกวังเวงอย่างบอกไม่ถูก จนเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา เพราะว่าบ้านครูค่อนข้างใหญ่ มองไปทางไหนก็โล่งไปหมด เลยขยับมานอนชิดกับโซฟา เพื่อให้เกิดความอุ่นใจ จนเมื่อผมนอนไปสักพัก ผมก็รู้สึกว่า ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากห้องของครู จนทำให้ผมตกใจ และในตอนนั้นเองครับ ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามีคน มานั่งอยู่บนโซฟาข้างๆ แล้วเมื่อผมลืมตาขึ้นมา ผมก็เห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณหกสิบใส่เสื้อเชิ้ตสีกรม ใส่กางเกงขายาวสีดำ มานั่งอยู่ที่โซฟา และสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อผมมองผู้ชายคนนั้น มันก็เกิดสิ่งที่น่ากลัวขึ้น แบบที่ผมไม่ทันตั้งตัว โดยที่เขายกขาขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วก็เอามาวางเหยียบหน้าอก จนทำให้ผมที่นอนอยู่ ขยับตัวไม่ได้อีก มึงอยู่นี่แหละ มึงอยู่กับกู ไม่ต้องลุกไปไหนทั้งนั้น ถึงตอนนั้น ผมขยับตัวไม่ได้เลยครับ ผมรู้สึกกลัวหัวใจเต้นแรงไปหมด รู้สึกเหมือนจะตาย หายใจไม่ออก จนกระทั่งหมดสติไป ผมสลบไปเลยครับ จนมาได้สติอีกทีในตอนเช้า ก็ปรากฏว่า มีคนมาปลุก มาเขย่าตัวให้ผมตื่น และเมื่อตื่นขึ้นมา ผมก็เห็นว่า ครูนุ่นเดินมาปลุกอยู่ข้างๆ แล้วก็ถามกับผมว่าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงนอนกัดฟันแบบนั้น และในตอนนั้นเองครับ ครูก็ถามขึ้นมาอีกว่า แล้วไอ้บิว มันหายไปไหน ทำไมถึงไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นหลังจากที่ผมตั้งสติ เมื่อมองหน้าครู ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่ารู้สึกหมดศรัทธานิดๆที่ยอมให้เด็กเข้าไปนอนด้วยแบบนั้น ผมก็เลยบอกว่าไม่รู้ ตั้งแต่ไอ้บิวเข้าไปนอนกับครู ผมก็ไม่เห็นมันอีกเลย แต่หลังจากที่ผมพูดแบบนั้น ผมก็เห็นครูทำหน้างง แล้วก็คิ้วขมวด ก่อนที่จะถามว่า เข้าไปนอนในห้องกับครูคืออะไร ผมก็เลยบอกว่าผมรู้ ผมเห็นครูออกมากวักมือเรียกมัน แต่ถึงตอนนั้น หลังจากที่ผมพูดออกไป ผมก็เห็นว่าครูมีท่าทางตกใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ครูนุ่นบอกให้ผมตั้งสติ แล้วก็ให้ดูให้ชัดๆว่าไอ้บิวมันเดินเข้ามาในห้องไหน ผมก็เลยชี้มือไป แล้วครูนุ่นก็บอกว่า ห้องห้องนั้น มันไม่ใช่ห้องของครู ผมขยี้ตาเลยครับ แล้วเมื่อดูชัดๆมันไม่ใช่ห้องของครูจริงๆ ที่ไอ้บิวเดินเข้าไปเมื่อคืน แต่ทว่าเป็นห้องถัดไป ที่ประตูตั้งอยู่ติดกัน หลังจากนั้น ครูเลยรีบโทรหาป้าคนเมื่อคืน และหลังจากที่ป้ามาถึง ผมก็เพิ่งรู้ว่า ป้าคนนั้นเป็นป้าข้างบ้าน ที่จ้างมาดูแล ไม่ได้เป็นญาติของครู ก่อนที่ครูนุ่นจะถามหากุญแจ โดยที่ป้าพยายามหาให้ แล้วก็ไขเข้าไปในห้องห้องนั้น และคุณผู้ฟังครับ หลังจากไขเข้าไป สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือว่า พวกเราเห็นไอ้บิว นอนตาค้างอยู่บนเตียง น้ำลายฟูมปาก ปัสสาวะราดกางเกงไปหมด เหมือนกับคนไม่มีสติ จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ครูนุ่นร้องกรี๊ดเลยครับ แล้วก็พยายามปลุกไอ้บิว แต่ไอ้บิวก็ไม่ได้สติ แต่ก็ยังมีลมหายใจ แล้วชีพจรก็ยังเต้นอยู่ จนกระทั่งหลังจากโทรแจ้ง เมื่อรถกู้ภัยมาถึง ก็ปรากฏว่าพวกเขามาไม่ทัน โดยที่ไอ้บิว มันหัวใจวาย แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับ ซึ่งครูนุ่นร้องไห้ตลอดเวลา และหลังจากที่มานั่งคุยกัน ครูก็บอกว่า ห้องห้องนั้นเป็นห้องคู่แฝดของครู ที่เสียไปตอนครูเรียนมหาลัย พร้อมกับพ่อของครู เพราะถูกไฟช็อตในห้องน้ำ จากเครื่องทำน้ำอุ่น ก่อนที่พ่อจะเข้าไปช่วย แล้วก็เสียชีวิตไปพร้อมกันทั้งสองคน และหลังจากนั้น ครูเลยแทบไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ จนถึงตอนที่ไปทำงาน ก็ไปอยู่บ้านพักหลังโรงเรียน เลยจ้างป้าข้างบ้าน มาช่วยดูแลบ้านให้ และสิ่งที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อครูนุ่นเปิดผ้า ที่คลุมหิ้งพระให้ดู ผมก็พบว่า หิ้งที่อยู่บนผนังนั้น ไม่ใช่หิ้งพระ แต่เป็นรูปพ่อของครู กับรูปผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่มีหน้าตาเหมือนกับครู ซึ่งก็คือคู่แฝดของครูนุ่น ที่ตั้งอยู่คู่กัน และสิ่งที่ผมเห็นครับ รูปพ่อของครู ก็คือผู้ชายคนเดียวกัน ที่อายุประมาณหกสิบ ใส่เสื้อเชิ้ตสีกรม กางเกงขายาวสีดำ มานั่งอยู่ที่โซฟา แล้วก็เหยียบหน้าอกของผม ไม่ให้ผมลุกไปไหน ซึ่งครูนุ่นบอกว่าที่เอาผ้ามาคลุมแบบนั้น เพราะกลัวว่าพวกเราจะกลัว แล้วเอาเข้าจริงๆ พี่สาวกับพ่อเขาเฮี้ยนมาก แต่ก็ไม่คิดว่าพวกเราจะเจอ จากสิ่งที่เจอทั้งหมด ทำให้ผมคิดว่าที่พ่อของครูนุ่นมาเหยียบหน้าอก ไม่ยอมให้ผมลุกไปไหน ตอนที่ผมได้ยินเสียงแปลกๆในห้อง เพราะไม่อยากให้ผมไปเห็น หรือไปช่วยไอ้บิวทัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาไม่อยากให้ผมต้องตายไปอีกคน สุดท้ายก็ไม่รู้ว่า ไอ้บิวเจอเข้ากับอะไร แต่จากการคิดไม่ซื่อ คิดอกุศลกับครูนุ่นแบบนั้น ทั้งๆที่ครูเป็นคนน่ารัก ไว้ใจพวกเรา แล้วก็มองพวกเราเป็นลูกศิษย์จริงๆ เลยอาจทำให้ไอ้บิว ที่คิดไม่ซื่อ ไปเข้าห้องผิด เพราะถูกพี่สาวของครูเรียกไป แล้วก็ถูกพี่สาวคู่แฝดของครู เอาชีวิตของมันไป